ความเดิมตอนที่แล้ว สาโรชมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนประจำมณฑลวิทยาลัยภูเก็ต ระหว่างนั้นเขาติดต่ออาจารย์สิริทางจดหมาย พร้อมอบรมสั่งสอนศิษย์ให้อยู่ในศีลในธรรม ขณะเดียวกันก็ศึกษาธรรมะด้วยตัวเอง พร้อมฝึกฝนตลอดเวลา สาโรชเริ่มคิดเรื่องการขยายการศึกษาไปยังท้องถิ่น แต่ติดอยู่ที่ขาดแคลนครู เนื่องจากไม่มีใครอยากประกอบอาชีพนี้ เขาเริ่มคิดว่าจะทำอย่างไร จึงจะดึงดูดใจให้คนที่มีความรู้อยากมายึดอาชีพครู
สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่
อ๋อครับสวัสดีครับ เออหือ ใส่เสื้อคว้านคอสลึก เวลาไหวเห็นได้ชัด ว่าเจตนาก้มเพื่อให้อะไรอะไรต่อมิอะไรมันไหลออกมา ถ้าจะไม่เหมาะ ต้องระวังตามที่พ่อกับยายเตือนเอาไว้
<laughs> คือว่าน้าน่ะเลิกขายดอกไม้ธูปเทียนชั่วคราวแล้วก็หันไปขายข้าวสาร โดยมีแม่แจ่มจันทร์น่ะเขาเป็นหัวแรงสำคัญ น้าจำคำบอกของพ่อสาโรชได้นะเรื่องที่ว่าการเอากำไรจากการค้าน่ะมันไม่บาป น้าก็เลยทำจ้ะแล้วก็ได้กำไรนะ
ก็ยินดีด้วยครับ ตอนนี้ข้าวสารแพงมากนะฮะ
จ้าเห็นว่าพระนครถังละ60 บาท บ้านเราไม่ถึงแต่มันก็เฉียดแล้วล่ะ <laughs> แต่พ่อสาโรชคงจะไม่เดือดร้อนนะเพราะว่าเงินเดือนนะปาเข้าไปตั้ง700 กว่าแล้วนี่
500ครับ
โอ้ก็นั่นแหละนั่นแหละ แม่แจ่มจันน่ะเขาออกแรงหาส่วนน้าน่ะเป็นคนขาย พอมีกินมีใช้ ก็เลยจะมาขอบใจที่พ่อสาโรชน่ะแนะทางประเสริฐให้นะ อ้าวแม่แจ่มจันจ๊ะ
จ๋า
ไหว้ซะอีกรอบสิจ๊ะเข้าไปกราบท่านที่อกเลยไปไป
โอ้ยได้เลยจ้ะแม่
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ผมทราบแล้วว่าสองคนนะค้าขายได้กำไร
อืม
เท่านี้ใช่ไหมครับ ผมขอตัวทำงานก่อนนะครับ
แหม
อืม
ก็เราเห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออกนะ มีอะไรเราก็พูดกันตรงๆ <laughs> คือเจตนาแท้ๆนะ น้าจะพาแม่แจ่มจันน่ะมาให้พ่อสาโรชได้รู้จัก เห็นว่าพ่อสาโรชน่ะตัวคนเดียวซ้ำยังเป็นโสดน่าจะเหงานะก็เลยหาเพื่อนคุยมาให้
ผมว่าน้าวันดีพาลูกสะใภ้กลับเถอะครับ ผมมีงานต้องทำ ไม่มีเวลาคุยกับใครหรอกครับ
พ่อสาโรชมัวแต่หวงตัวไว้ให้แฟนผู้ดีที่บางกอกนะว่าเสียเวลาเปล่าๆเขานะลูกผู้ดีลูกผู้ลากมากดีก็ต้องได้กับผู้ดีด้วยกัน จะมาใยดีอะไรกับบ้านนอกเข้ากรุง ไปทีเหยียบอ่างกะปิแตกเป็น10 ใบอย่างเราๆจริงไหม <laughs> แล้วเนี่ยนะมันตั้ง4-5 ปีใครเขาจะมารอพ่อสาโรช
ผมจะเรียกภารโรงให้มาเชิญนะวันดีกับลูกสะใภ้ออกไปเดี๋ยวนี้นะครับ
อุ้ยทำไมพ่อสาโรชลุกขึ้นแล้วมาจับแขนน้าฉุดไหนว่าจะเรียกพานรองไงแล้ว
ก็ผมนี่แหละครับเป็นทั้งครูใหญ่แล้วก็ภารโรงเชิญออกไปได้ครับผมจะทำงาน ไปฮะเชิญ
เจ้าค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เจ้าค่ะเอ้ยฉันถูกอาจารย์ใหญ่โรงเรียนถีบ
นึกแล้วเชียว ว่านางเนี่ยต้องเป็นผีปลอบปลอมตัวมา นี่ขอกระทืบไล่ผีสักทีดีมั้งน้อยเอานางอดีตลูกสะใภ้ขี้ขโมยมาล่อ งานเนี่ยไม่เอาไว้นะ
อย่าพี่ขุนปล่อยไปตบมือข้างเดียวนะไม่ดังนะพี่เขามายั่วถ้าลูกเราไม่เอาด้วยก็ไม่มีอะไร
โอ้ ตบมือข้างเดียวไม่ดังเหรอมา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 แม่จะเอามือข้างเดียวนี่แหละไปฟาดหน้านางวันดีดูซิว่ามันจะดังไหมฮะ
แม่อย่ายุพี่ขุนได้ไหมสภาพแร้นแค้นทุกหย่อมย่ายังเดือดร้อนไม่พอหรือยังไงให้สงครามสงบมีกินมีใช้ก่อนแล้วค่อยจะถีบค่อยกระทืบกันทีหลังฉันจะไม่ห้ามเลยนะแม่ เขาขายข้าวสารจากตลาดมืดน่ะยังไงเราก็ต้องพึ่งพาเขา ทำเฉยไว้มันไม่ตายหรอกแม่แต่ถ้ามีเรื่องกันลูกๆฉันตั้งหลายคนอาจจะอดตายได้นะแม่
คุณพระช่วย ทำไมใจเราวูบอย่างนี้ เป็นไปได้ที่ซีรีจะเป็นอื่นอย่างน้าวันดีว่า ในจดหมายซีรีก็เขียนชมนักเรียนเตรียมทหารว่าหล่อและก็ดี ที่สำคัญตลอด 2-3 ปีหลังนี้ ซีรีไม่มีจดหมายถึงเราเลย เธออาจจะมีคนอื่นแล้วก็ได้ ทน ต้องทน อย่าร้อนรน ใช้อุเบกขาการวางเฉยให้เป็นประโยชน์ ถ้าทำได้ จะเท่ากับว่าเราก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง เรื่องพุทธศาสนาที่เราเพียรศึกษาด้วยตัวเองทุกวัน
อ้าวน้องประทีปครูมณฑาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณยาย อาขุนอาเปร่งสาโรธจับกลุ่มกันมีเรื่องอะไรเหรือคะเนี่ย
โอ้โหจะเรื่องอะไร ก็แม่วันดีเจ้าเก่านั่นแหละ วางแผนเอาแม่แจ่มจันทร์ลูกสะใภ้หัวขโมยมาหลอกล่อให้พ่อสาโรจน์ตะบะแตก <laughs> พอเจริญน่ะจะไปกระทืบเอาแล้วดีว่าแม่เปล่งเต้นเล่าเล่าขวางเอาไว้นะ
ก็พ่อสาโรจน์เนื้อหอมสักขนาดนี้แม่วันดีไม่คิดทำมันก็แปลกแล้วล่ะนะ
มาใกล้ค่ำมีเรื่องใหญ่ใช่ไหม ไม่งั้นคงไม่กล้าเสี่ยง ไม่เดินมาในสภาพบ้านเมืองที่มีแต่โจรผู้ร้ายแบบนี้นะ แถมทหารญี่ปุ่นก็คอยจ้อง ว่าคนไทยจะลักของหรือเปล่า
ใช่เรื่องญี่ปุ่นมีข่าวว่าพวกอักษะจะแพ้สงครามน่ะ
จริงเลยเนี่ยเขาว่าไงกันบ้างเหรอ
เยอรมันอิตาลีแพ้แทบทุกสมรภูมิเหลือแต่ญี่ปุ่นละที่ยังอาละวาดไม่เลิก
แล้วมันเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายกันล่ะเนี่ยฮะ
ใช่ครับอาประทีป ถ้าอักษะชนะ ไทยจะมีชื่อเพราะเราเข้ากับญี่ปุ่น แต่ถ้าแพ้ ไทยจะถูกสัมพันธมิตรฉีกเป็นชิ้นๆผู้นำประเทศจะถูกประหารข้อหาอาชญากรสงคราม
เอ้านี่เข้ามาคุยกันข้างในให้กระจ่างกันไปเลยมา
สงครามสงบเท่ากับใกล้เวลาที่จะได้รู้ว่าซีรียังเป็นคนเดิมใช่หรือไม่ ทำไมเธอไม่ตอบจดหมาย ทั้งที่เราส่งไปไม่รู้กี่ฉบับแล้ว
ช่วงท้ายสงครามเยอรมนีและอิตาลีถูกฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีหนักจนต้องประกาศยอมแพ้ แต่ญี่ปุ่นกลับไม่ยอมนะ ฝ่ายสัมพันธมิตรนำระเบิดนิวเคลียร์ทิ้งลงที่เกาะฮิโรชิมา นางาซากินั่นเอง ญี่ปุ่นจึงยอมเซ็นสัญญาสงบศึกเมื่อ 16 สิงหาคม 2488
สงครามสงบแล้วเว้ย ไทยชนะไทยชนะไทยชนะ
ไทยเป็นชาติเดียวที่อยู่ฝ่ายอักษะแต่ว่าเป็นฝ่ายชนะสงคราม เนื่องจากรัฐบาลพลัดถิ่นที่ตั้งอยู่ที่อเมริกานั้นระบุว่าการประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อ 25 มกราคม 2485 นั้นเป็นโมฆะ เนื่องจากผิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ไทยพ้นจากการถูกสัมพันธมิตรยึดครอง ผู้นำไม่ต้องถูกประหารข้อหาอาชญากรสงคราม
สงครามเลิกแล้ว โอ้ยนี่บ้านข้าไม่มีใครตายสักคน
เขินหัวเราะไม่หยุดแบบนี้นะเดี๋ยวคนที่จะตายก็คือคุณยายนั่นแหละ
ชัดช้านางวันดีแช่งข้าเหรอ โอ้ยวันเดี๋ยวแม่ก็แช่งกลับซะหรอก ไอช่วงสงครามเนี่ยนะขายข้าวสารตลาดมืดหากินบนความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยได้อัดไปเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่อะไรล่ะคุณยาย
นั่นแกหัวเราะหรือว่าร้องไห้อะฮะ
ร้องไห้
โอ้
ตอนแรกก็หัวเราะหรอก ขายข้าวสารตลาดมืดได้เงินเป็นกระสอบกระสอบ กะว่าจะปลูกเรือนใหม่ทำร้านขายดอกไม้ แต่พอญี่ปุ่นยอมแพ้ นางแจ่มจันทร์ก็ลุกขึ้นกวาดสตางค์ไปเกลี้ยงเลย ทิ้งจดหมายไว้ว่าฝรั่งสัมพันธมิตรเข้าปลดอาวุธญี่ปุ่นเต็มมหานคร มันก็เลยขอไปหาผัว มันอยากจะเป็นคุณนายฝรั่งฉันก็เลยต้องกลับมาจนเท่าเดิม
โอ้ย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 ฟังแล้วน่าสงสารชีวิตแกเนี่ยมันตะลุกตุ๊บป่องขึ้นขึ้นลงลงยังกับหมาเน่าตายลอยน้ำเนี่ย อ้าว นั่นบุรุษไปรษณีย์นี่นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในรอบ2 ปีเจ้านะแม่เปลงมาเร็วๆเข้าออกมาดูหน่อยสิว่าจดหมายใครแม่น่ะอ่านหนังสือไม่ออก